พระจันทร์ในวันข้างแรม มีความหมายกับความฝันของเราว่าอย่างไร อานุภาพความฝัน แรม1ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย แรม2ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงใน3วันข้างหน้า แรม3ค่ำ ความฝันที่เชื่อไม่ได้เลย แรม4ค่ำ เป็นฝันดีหมดทุกอย่าง ถึงแม้ฝันร้าย ก็จะกลายเป็นดี แรม5ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงใน4วันข้างหน้า แรม6ค่ำ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้เลย แรม7ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายโดยรวดเร็ว แรม8ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงใน3วันข้างหน้า แรม9ค่ำ ความฝันจะดีเสมอ ถึงแม้ฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี แรม10ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงและจะได้ข่าวใน8วัน แรม11ค่ำ เป็นความฝันที่เตือนให้ระวังตัว แรม12ค่ำ เป็นความฝันที่บอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝัน แรม13ค่ำ ความฝันจะเป็นจริง และเป็นผลดีเสมอ แรม14ค่ำ มีลักษณะเดียวกับแรม13ค่ำ แรม15ค่ำ ไม่ว่าฝันดีหรือร้าย ก็จะเป็นจริงตามคำทำนายในวันนั้นเอง ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีค่ะ